ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ DREAM สาวลาว18เนาะพี่น้อง ทักทายสบายดีทาง FC ເຂົ້າມາໃໝ່ ແລ້ວກະ FC ທີ່ເບິ່ງມາຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຊິອອກລ່າອີກແລ້ວ ໃສ່ເສື້ອສີສົ້ມເນາະ ໃສ່ເສື້ອສີສົ້ມອອກລ່າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ພໍ່ໃຫຍ່ດອນເພິ່ນມາແຕ່ລ້ຽງງົວ ແລ້ວເพิ่นได้เห็ดปวกมาแกงเนาะ. ມື້ນີ້ DREAM ກໍເລີຍວ່າຊິພາແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງຂຶ້ນດົງໄປຫາເຫັດປວກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈະເອີ້ນເຫັດປວກໃຊ່ໄໝ? ເຫັດປວກຂາວບໍ?
ປວກຂາວ.
ເຫັດປວກຂາວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ ໄປກັບແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງ ໄປກັບປານທອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ເສື້ອສົ້ມອອກລ່ານະ <laughs> ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ແຫຼະເດ້ ເຫັດປວກຂາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງແມ່ ໜັກໜາມກໍແຫຼະ ກະຕ່າພາຍໃໝ່ເດ້. ເທົ່າໃດແມ່ ຈັກພັນ?
20,000 ກີບ.
20,000 ພີ່ນ້ອງ. ສາຍກະເປັນຫຍັງ ສາຍ
ບໍ່ ອັນປາກມັນກວ້າງໂພດພີ່ນ້ອງ ເອົາໃສ່ພຽງກະຕະແຫຼະລົງ.
ໂອ້ຍ ຄັນໄດ້ເຫັດເຕັມກະຕ່າ ກະຕ່າໃໝ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເອົາກະຕ່າໃໝ່ອອກລ່າຊິມານີ້.
ກະຕ່າພາຍ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍວ່າພາຍເນາະເດ້ ໂຕນັ້ນກໍພາຍຄືກັນ <laughs> ແຕ່ວ່າຊື່ມັນແທ້ກະຕ່າພາຍເດ້. ປານທອງນຳພານີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຖົງກະສັນໄດ້ເຂົ້າດົງຍຸງຫາມ.
ຮະ ເຫັດປວກ <laughs> ແມ່ເຫຼືອງຕາຕີ
ເນາະ ໄປຫາເຫັດປວກຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄປຮ້ອນເອົາມາ ເພາະວ່າບັດໄປຫາອີ່ຫຼີບໍ່ເຫັນເນາະ. ໂອ້
ຕົວໄດ້ລະ ແກງຢູ່ຄືນນີ້ຄື
ຕົວໄດ້ໝູ່ໜຶ່ງເອົາແປງກັນສອງຄົນ.
ມັນໃຫຍ່ເດ້ ເຮົາບອກວ່າຄືບໍ່ໂທບອກເຮົາ ມັນຖ່າຍຄລິບຂອງພີ່ນ້ອງ ຄືບໍ່ໂທບອກເຮົາເຮັດເປັນແມ່
ເຮັດກະແປະ
ບໍ່ເອົາ
ຫາເຫັດປວກພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງ ເຫັນເຫັດປວກແລ້ວ ໂອ້ ຈັກດອກ ຈັກດອກ ສາມດອກພີ່ນ້ອງ.
ເຫັດປວກດຳເນາະ.
ອີ່ພໍ່ໄດ້ວ່ານີ້ຄືເຫັດປວກຂາວນຳມາ.
ເອີ
ສອງ ມັນຢາກບານເລີຍພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກໃຊ່ໄໝ?
ໂອ້ຍ
ນີ້ ສາມດອກ.
ສາມດອກ.
ອ່ະ ຈັກກະຕ່ານີ້ ນີ້ດອກຫັ້ນ
ເສຍ ເຫັດປວກດຳ ເຫັດປວກດຳເດ້.
ເອີ
ເອີ ເຫັດປວກດຳ ຫາມືເດ້ ຫາແນວດູຕາຕົວດີ ເຫັດປວກດຳເດ້.
ເຫັດປວກສີດຳ. ອຸ້ຍ ຕົວນີ້ຍັງແຂງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັດປວກດຳ.
ຫາເບິ່ງ
ດອກທີສີ່ ເບິ່ງໃຫ້ຊິ
ເລາະຫາເບິ່ງລາວໃນໂຕໃນເຕເນາະເດີ.
นี่พี่น้อง สี่ดอก
เด้เห็ดปวกดำ
ต้องมีหมู่หน่อย
มันมีสามแบบพี่น้อง เห็ดปวกทอง ปวกดำ ปวกขาว
ดงนี่
ปวกดง ปวกจิก โอ้ย
มีสามเลย มีหลายนะ
มีหลายแบบ เห็ดปวกเขาดอได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่
พี่น้องในทางนี้นะ เอาเห็ดที่ซั่นน่ะ <laughs> ฝนตกหนัก นี่ ฝนตกหนักเลยจ้า หากะได้สี่ดอกพี่น้อง หมู่หนึ่ง <laughs> พี่น้อง เห็นเห็ดน้ำหมากพี่น้องเนี่ย
เรียกดอนคำ
เด้
ดอนคำ
เห็ดหมาก เห็ดน้ำหมาก บ้านนี้เอิ้นเนาะ เห็ดข้าวหมาก <laughs> ขณะนี้ก็ย่างไปเรื่อยพี่น้อง แล้วตามป่า ตามแคมเดิน เราอ่อน หวังว่าสิเจอเห็ดปวก พี่น้อง เห็นเห็ดไตไก่ สองสามดอกนะ
ดอกนี้เด้อ
เออ
กำลังแตก
มันมีเป็นหมู่เลยพี่น้อง เห็ดไตไก่ก็เอาเนาะ นี่ บางคนเขาจะว่า กินได้บ่ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งดอกอะ
สองดอก สามดอกค่ะ
เออ สองดอก เดี๋ยวที่นี่ อันนี้ก็มี สามดอก สามดอกเลยเด้อพี่น้อง ไตไก่ทางนั้นเลย ใช่ไหม ตรงไหน เอา ห้ามถือไม้นั่นล่ะ
เอามาแน่เดี๋ยวนะ
สามดอก สี่ดอก ห้ากับสี่
ถือยา เห็ดไตไก่
สี่ดอก เห็ดไตไก่ ใช่ไหม
หน้ากระโพด
เออ กระโพดสี่ดอก สามดอกเลยไหม
เออ เดี๋ยวเขียนด้วย
เออ เป็นลักษณะนี้
เขียนขึ้นมา
ไตไก่ อะไร อะไร อันนี้นะ
เห็ดหาก็ออกอีกแล้ว แต่ว่าเห็ดก็ออกเนาะ เลาะไปเลย
บางคนเขาเจ้าก็มักมักนะพี่น้อง แต่ว่าดีมก็บ่ถึงขนาดมัก แต่ว่ากินได้เนาะ
ปุ่นดอกนั้นน้อยๆ บ่เอามัน
บ่เอาก็ยังดอกเนาะ
เด้พี่น้อง เอาในที่ดิน
นี่นะพี่น้อง โอ้ เห็ดไตไก่ห้าหกดอก
เห็ดปวกอีก แม่นบ่ แม่นนะจ๊ะ แม่น
<laughs> ตัวติพอ
มีแต่ตัวเลยพี่น้อง เหี้ย
นี่เฮ็ดเลย
เออ เห็ดอันนั้น เห็ดขม เดี๋ยวมาใส่กะต่าเลย
พี่น้อง
ขมแน่นอน
เห็ดขมเนี่ย
หาเลาะมีอยู่
เออ อย่างนั้นมีหมูมัน เฮาก็เอาไปต้มแบบเขาเจ้าเฮ็ด บ่ว่าเห็ดขมก็ออกดอกเดียว
เอาดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
ถ้าเห็ดขมออกหลาย อ้าว แยกเด้อ แยกกับเห็ดหวานนะ นะ
ดอกสีมันซ้ำเห็ดขม ดอกนี้ด้วย
สรุปผลงานพี่น้อง แม่เห็ดปวกให้มาดำกระโดดแท้ ดอกดำๆ ฮะ จนแนมไป พี่นาย เจ้าเห็ดไตไก่เนาะ เห็ดก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง กับจีนายแม่ กับจีนาย จีนายจักโตแม่ สามสี่โต สามสี่โตจ้า แล้วก็ผักเกษตรเนาะพี่น้อง ผักเกษตร ไว้เอาให้น้องเขาเจ้ากายทางมา นี่ จะเอาให้ แล้วก็มีดอกบัว สิมาตำกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิตำสายบัวสู่พี่น้องกิน
ตำใส่มะขามหน่อย
สภาพผักกะมา ฮ้อนแฮงเลยพี่น้อง สภาพผักกะมา ได้สิไป ถ้าได้กินข้าวได้สิไปหาตำสายบัวกินกับพี่น้อง
น่าเนี่ยไอ้ตัว
ต่อสิ แม่จ๋ามาแต่เก็บเห็ด ได้เห็ดไตไก่ พอได้อ้อยเนาะ ก็เห็ดปัว ตำก้านบัว ใส่มะขามกินเนาะ ถ้าได้กินข้าวเช้าใช่ปะ ลอย มันเป็นแบบพี่น้อง มันบ่อยาก มันบ่ยากนะจ้า ตำสายบัวเฮาก็ลอกกันเนาะ เฮาสิตำใส่บักขามนะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้ว เอาเผ็ดอยู่นะ
สามหมาก
นี่สามหมากก็ได้
เผ็ดหลายก็บ่ เผ็ดหลายก็บ่แซ่บ
สีเผ็ดๆ นิดหน่อย พอหน่อยหนึ่ง อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ ใส่มะขามสีส้มๆ
ตำ นะพี่น้อง แล้วมะขาม ລົງໄປ.
ກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ ມີເກືອແປ້ງນົວເທົ່ານັ້ນ. ມັນຢາກຈາງນີ້ໄດ໋ ເພາະວ່າສາຍບົວມັນນະ ມັນເປັນ
ເອີ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ.
ໂອ້ ທີ່ໜ້ອຍສີ່ຕົວຄັນ. ເບິ່ງດູແມ່ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຕົວ ຕຳສາຍບົວເຮົາ. ໂອ້ຍ ໃສ່ມະຂາມ ປາແດກນົວໆ. ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວວະ ໃຊ່ໄໝ? ສົ້ມຜະສົມມະຂາມແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ສົ້ມໆ ນົວໆ. ລອງຊີມກ່ອນ ຊີມສົດນະ ເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ຢາກໃສ່ນ້ຳຕານກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າດີມບໍ່ຢາກໃສ່. ພີ່ນ້ອງມາເດີ ກິນເຂົ້າເຊົ້າ ປີ້ງປາ ປາມີເລື່ອງທອດ
ທອດແດ່
ທອດປາເຂັງພີ່ນ້ອງ
ນີ້ ທອດແດ່ ປີ້ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວ ສາຍບົວ
ເບິ່ງ ຊິໃສ່ສາຍບົວພີ່ນ້ອງ. ກິນແລ່ນໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜູ້ໃດມັກສົ້ມຄັກ ແຊບ.
ປານນັ້ນແມ່ນເລື່ອງວ່າ ໃສ່ຫຼາຍໝາກຂາມຫົວ ໃສ່ສີຜັກອະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວຄືແຊບ. ຊິບໍ່ຮ້ອນທ້ອງເລີຍບໍ່? ເບິ່ງດູແມ່ ຕອນສົດ. ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຊິເຈັບທ້ອງກ່ອນ ຢາກໃຫ້ກິນເຂົ້າ. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກະໄປຫາເຫັດ ພໍ່ໃຫຍ່ດອນໄດ້ມາ ບັດໄປຫາແລ້ວໄດ້ແຕ່ເຫັດປວກໝູ່ດຽວກັບເຫັດໄຕໄກ່ ມັນບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະມາຕຳກ້ານບົວກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ມະຂາມ ໂອ້ຍ ສົ້ມໆ จี๊ດໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເຈັບທ້ອງຫຼືບໍ່. <laughs> ສົດນ້ຳແຊບເດ້ ດົນໆເທື່ອກິນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ DREAM ເດີ. ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.